สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม พบกับช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกหนักมากกันนะครับผม ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเขตจับกันเลยครับ มาที่เขตจับระดับต่ำมันก่อนเลยนะครับผม สภาพอากาศหิมะตกหนักมากโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ ครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักมากในเขตจับระดับสูงนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย